ทำไมเราพรีเซนต์งานหน้าห้องหน้าชั้น หรือพรีเซนต์ในห้องประชุมแล้วคนไม่ฟังครับ วันนี้ผมรวบรวมมา สาม เหตุผลง่ายๆ ที่จะให้ทุกๆคนเนี่ยลองกลับไปทบทวนดูนะว่าเรามี สาม เหตุผลนี้อยู่หรือเปล่านะครับ แล้วถ้ามีเนี่ยลองปรับปรุงดูนะครับ เผื่อที่ว่าเราจะทำให้พรีเซนต์ของเราเนี่ยน่าฟังมากยิ่งขึ้นครับ เหตุผลที่หนึ่งนะครับก็คือว่าเราเนี่ยอาจจะยังไม่อินกับเรื่องที่เรากำลังเล่านั่นเองฮะ ดังนั้นครับถ้าเกิดว่าคุณยังไม่อินกับเรื่องที่คุณกำลังเล่าเนี่ยนะครับ นั่นอาจจะเป็นหนึ่งในเหตุผลครับที่ทำให้คนฟังเนี่ยเขารู้สึกไม่สนุกกับการฟัง Presentation ของคุณนั่นเองนะครับ เหตุผลที่สองนะครับก็คือคุณ Present ด้วย what ไม่ได้ Present ด้วย why นะครับ หมายความว่ายังไงครับ เวลาที่คุณ Present ด้วย what เนี่ยก็คือเวลาที่คุณ Present สินค้าเนี่ยแล้วคุณบอกสเปค บอก detail บอกรายละเอียดเกี่ยวกับสินค้านั้น ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณจะขายโทรศัพท์มือถือ คุณลองไปโฟกัสเรื่องนี้ดู แทนที่จะไปโฟกัสว่าโทรศัพท์เครื่องนี้มีสเปคอะไร แต่ให้กลับไปบอกว่าทำไมเขาถึงต้องการโทรศัพท์เครื่องนี้นั่นเองนะครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลที่มนุษย์เนี่ยครับชอบนะ เวลาที่เราตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อฟังหรือไม่ฟังอะไรเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องของอารมณ์มากกว่าเหตุผลทั้งนั้นนะครับ เหตุผลที่สามนะครับนั่นก็คือเขาเนี่ยไม่เชื่อเรานั่นเองนะฮะ ถ้าเกิดว่าคนฟังเนี่ยเขาไม่เชื่อนะเขาก็ไม่อยากจะฟังต่อนั่นเองนะฮะ แล้วทำไมเขาถึงไม่เชื่อล่ะ ทั้งที่เราก็บอกไปนะบอกว่าสินค้าตัวนี้มันดีนะ ของที่เราบอกเนี่ยมันดีจริงๆเลยนะ เหตุผลที่เขาไม่เชื่อเนี่ยบางครั้งก็เป็นเพราะว่าเรานี่แหละเป็นคนบอกนะครับ เคยเจอไหมฮะ เวลาเราไปเจอพนักงานขายนะ พนักงานขายชอบบอกว่าสินค้าตัวนี้ดี แล้วในใจเราก็คิดครับว่าก็แน่นอนอ่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนขายนะ คุณก็ต้องบอกว่ามันดีอยู่แล้วนะฮะ วิธีแก้มีนะครับ นั่นก็คือการใช้ testimonial หรือว่าการหาผู้ยืนยันคนอื่นๆ มาช่วย support นั่นเองครับ นั่นคือเหตุผลนะครับว่าทำไมเดี๋ยวนี้นะครับการรีวิวสินค้าถึงต้องมีอินฟลูเอนเซอร์นั่นเองนะครับ ลองทบทวนดูนะครับว่า สาม เหตุผลทำไมพรีเซนต์งานแล้วคนไม่ฟังนะครับ แล้วลองไปปรับดูนะครับว่าเรามีข้อไหนที่บกพร่องบ้างนะครับ เผื่อที่ว่าการพรีเซนต์ของคุณในครั้งหน้าอาจจะพัฒนาให้น่าสนใจมากขึ้นครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อที่ว่าคุณจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากทางเราอีกนะครับ